ดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งนะครับเป็นเตาขนมครกรุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานะครับ รุ่นประหยัดหนึ่งหัวเตานี่คือว่าคงมีประกอบด้วยหุบฝาแล้วก็ เบ้าขนมครกแล้วก็ บังลมนะครับซึ่งรุ่นนี้ต้องหา เอามีโต๊ะวางก็ใช้ได้เลยนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วยฝานะครับแล้วก็เบ้าขนมครกอันนี้เบ้าขนมครก ตาเอ็มนะครับสำหรับไวร่อนนะครับแคะก็ได้ร่อนก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ แผ่นกระจายความร้อนนะครับซึ่งจะทำให้ แก๊สออกมาสม่ำเสมอนะครับแล้วก็เตาเราใช้เตาเกรด เอ เลยนะครับเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกเราจะสังเกตได้นะครับเวลาเปิดเนี่ยครับก็ปิดก็เป็นลักษณะนี้เปิดก็ดึงเข้ามาหาตัวเราเราจะรู้เลยนะครับว่าตอนนี้เปิดหรือปิดเพื่อเพื่อเพื่อความปลอดภัยในการใช้นะครับอันนี้เราเปิดถังแก๊สนะครับรุ่นนี้ก็จะมีหัวปรับสายด้วยนะครับเปิดถังแก๊สมาแล้วเราก็ลองไฟนะครับไฟเราจะขึ้นมาสวยนะครับ นะครับไฟขึ้นมาสวยเลยนะครับเขียวสวยนะครับไฟของยี่ห้อนี้จะไฟก็จะขึ้นมาสม่ำเสมอนะครับขึ้นมาสม่ำเสมอ นะครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟนะครับอย่าปิดหมดนะครับต้องให้อยู่ให้อากาศเข้านะครับไฟจะออกลักษณะอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะครับนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดจะวางแผ่นกระจายความร้อนแนะนำให้ ให้เปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางลงไปนะครับแล้วก็ค่อยวางเบ้านะครับ อย่าวางแล้วก็จุดทีหลังนะครับแล้วค่อยเรามาดูไฟด้านล่างเอานะครับแล้วก็เปิดกันพร้อมกันเลยได้นะครับอันนี้สะดวกสบายนะครับแล้วก็ความร้อนทั่วถึงกันแล้วก็ ใช้เราใช้เตาเกรด เอ ด้วยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรามีรุ่นสแตนเลสหนึ่งหัวสองหัวสามหัวและรุ่นนี้ครับรุ่นประหยัดนะครับหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวแล้วแต่คุณลูกค้าจะใช้นะครับส่วนเบ้านะครับจะเอาเป็นเบ้าตาตาไก่ก็ได้นะครับแล้วแต่แต่นี้เป็นเบ้าร่อนนะครับเบ้าร่อนนะครับก็แคะก็ได้ด้วยนะครับจะหนานะครับขอบพระคุณมากนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ นึกถึงเตาขนมครกนะครับนึกถึงร้านตลาดไทแก๊สนะครับมีปัญหาโทรเข้ามาคุยได้เลยตลอดเวลานะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ